สวัสดีค่ะสำหรับพยาบาลไตเทียมนะคะ การดูแลเรื่องความดันโลหิตของผู้ป่วยนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ การเข้าใจว่าเออร่างกายเราควบคุมความดันได้ยังไงเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่เราต้องรู้กัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลไกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จากข้อมูลที่เราเตรียมมาค่ะ
ครับผม
จริง ๆ แล้วร่างกายเรามีระบบหลักๆ ที่ใช้คุมความดันอยู่ เออสามระบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ อันแรกก็คือ arterial baroreceptor หรือตัวรับรู้ความดันในหลอดเลือดแดงที่เราจะคุยกันวันนี้
ครับ
อันที่ สอง ก็ระบบประสาทอัตโนมัติหรือ autonomic nervous system
ครับผม
และ สาม คือระบบ renin angiotensin aldosterone ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำงานเชื่อมกันนะคะ
ใช่ครับ มันทำงานสัมพันธ์กันหมดเลย
แต่ว่าวันนี้เราจะขอเน้นไปที่ตัวแรกก่อนเลยค่ะ คือ arterial baroreceptor นะคะว่าเออมันทำงานยังไงในการรักษาความดันเลือดของเราให้สมดุล
ได้เลยครับ
งั้นเริ่มตรงนี้เลยค่ะ กลไก arterial baroreceptor ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรคะ แล้วมันอยู่ตรงไหนของร่างกายเราคะ
ครับ ตัว arterial baroreceptor เนี่ย ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ มันก็คืออืมเหมือนเป็นเซ็นเซอร์วัดความดันนะครับ
อ๋อ เซนเซอร์
ใช่ครับ
ใช่
เป็น pressure sensors ที่ฝังตัวอยู่ตามผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ ๆ ของเรา จุดที่สำคัญสำคัญเลยก็คือบริเวณส่วนโค้งของหลอดเลือดแดงใหญ่ หรือที่เราเรียกว่า aortic arch นะครับ
Aortic arch นะคะ
ครับผม แล้วก็อีกจุดคือตรงหลอดเลือดแดงที่คอที่เรียกว่า carotid sinus
Carotid sinus ตรงคอ
ใช่ครับ หน้าที่หลักๆ ของมันเลยก็คือคอยจับการเปลี่ยนแปลงของความดันเลือดตลอดเวลาเลยครับ เหมือนมีมิเตอร์ติดไว้อะครับ
อ๋อ เป็นเซ็นเซอร์ในจุดสำคัญเลยนะคะ ทีนี้เอ่อพอความดันเลือดเราสูงขึ้นเนี่ย เซ็นเซอร์พวกนี้มันทำงานยังไงต่อคะ มันส่งสัญญาณไปบอกร่างกายยังไง
ครับ พอความดันเลือดสูงขึ้นปุ๊บ ผนังหลอดเลือดตรง aortic arch กับ carotid sinus เนี่ย มันจะถูกยืดออก
ยืดออก
ใช่ครับ พอมันยืดตัว การยืดตัวนี่แหละครับ มันจะไปกระตุ้น baroreceptors ให้ทำงาน
อ๋อ กระตุ้นตัวรับรู้
ครับ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณประสาทวิ่งไปเลยอะครับ ตามเส้นประสาทสมองคู่ที่ เก้า
คู่ที่ เก้า carotid sinus nerve
ใช่ครับ แล้วก็คู่ที่ สิบ คือ vagus nerve
vagus nerve ค่ะ
สัญญาณนี้จะวิ่งตรงไปที่ศูนย์ควบคุมระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือด ที่อยู่ตรงก้านสมองหรือ medulla oblongata ครับ
ไปที่ศูนย์ควบคุมเลยนะคะ ที่ medulla oblongata แล้วพอสัญญาณไปถึงเกิดอะไรต่อคะ
การตอบสนองหลักๆนะครับจะมี สอง ทางเลย ทางแรกคือสัญญาณนี้จะไปสั่งให้เอ่อระบบประสาทพาราซิมพาเทติก
พาราซิมพาเทติก ระบบพักผ่อน
ใช่ครับ ระบบพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบพักผ่อนเนี่ยให้ทำงานมากขึ้น แล้วในขณะเดียวกันก็ไปลดการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติกหรือซิมพาเทติกที่เป็นระบบสู้หรือหนี
อ๋อ เพิ่มพารา ลดซิม
ถูกต้องครับ ผลที่ตามมาก็คืออัตราการเต้นของหัวใจจะช้าลง
หัวใจเต้นช้าลง
ครับ ปริมาณเลือดที่หัวใจบีบออกในแต่ละนาทีหรือ cardiac output ก็ลดลง แล้วก็การบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจเองก็เบาลงด้วย ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยดึงให้ความดันโลหิตมันลดลงมาครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางที่ สอง นะครับ สัญญาณจาก baroreceptors เนี่ยมันจะไปยับยั้งศูนย์ควบคุมการทำงานของหลอดเลือดโดยตรงเลย ที่เรียกว่า vasomotor center ที่ก้านสมองเหมือนกัน
Vasomotor Center นะคะ
ครับ ผลคือมันจะทำให้หลอดเลือดแดงทั่วร่างกายเกิดการขยายตัว หรือ arterial dilatation
หลอดเลือดแดงขยาย
ใช่ครับ ซึ่งพอหลอดเลือดขยาย แรงต้านทานในหลอดเลือดส่วนปลายหรือ peripheral resistance มันก็ลดลง
แรงต้านลดลง
ครับ แล้วไม่ใช่แค่หลอดเลือดแดงนะ หลอดเลือดดำก็จะขยายตัวด้วยเหมือนกัน เรียกว่า venodilatation
หลอดเลือดดำก็ขยายด้วย
ครับทำให้เลือดมันกลับเข้าสู่หัวใจน้อยลง ความดันโลหิตก็จะยิ่งลดลง กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ครับ
โห เป็นกลไกที่ละเอียดแล้วก็ทำงานประสานกันดีมากๆเลยนะคะ อันนั้นคือตอนความดันสูงเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดกลับกันล่ะคะ ถ้าความดันโลหิตเราต่ำลง ร่างกายจะตอบสนองกลับยังไงคะ
สถานการณ์ก็จะตรงกันข้ามเลยครับ ถ้าความดันโลหิตต่ำลงเนี่ย ผนังหลอดเลือดมันก็จะถูกยืดน้อยลงถูกไหมครับ
ค่ะ
ตัว baroreceptors ก็เลยถูกกระตุ้นน้อยลงตามไปด้วย พอถูกกระตุ้นน้อยลง สัญญาณประสาทที่ส่งไปที่ก้านสมองมันก็จะเอ่อเบาบางลง หรือน้อยลง
สัญญาณอ่อนลง
ใช่ครับ ผลก็คือ คราวนี้ระบบประสาทซิมพาเทติกจะกลับมาทำงานเด่นขึ้น แล้วก็จะไปกดการทำงานของระบบพาราซิมพาเทติกแทน
อ๋อ คราวนี้ซิมพาเทติกทำงานเด่น
ใช่ครับผม พอซิมพาเทติกเด่นขึ้นผลก็คือ
หัวใจก็จะ
หัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นครับ แล้วก็บีบตัวแรงขึ้นด้วยทำให้ cardiac output เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หลอดเลือดแดงและดำก็จะหดตัวหรือเกิด vasoconstriction เพื่อเพิ่มแรงต้านในหลอดเลือด
หลอดเลือดหดตัวความดันก็ขึ้น
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยดันความดันโลหิตให้สูงขึ้น กลับสู่ระดับปกติ ซึ่งกลไก baroreceptor เนี่ยตอบสนองเร็วมากนะครับ เป็นหลักนาทีเลย
เร็วมาก ๆ จริง ๆ ค่ะสำคัญมากเลย ทีนี้พอเราเข้าใจกลไกที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนี้นะคะ มันมาเชื่อมโยงกับการดูแลผู้ป่วยฟอกไตที่เราต้องเจอเจอกันในหน่วยไตเทียมยังไงบ้างคะ
อ๋อ อันเนี้ยเชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ เพราะว่าหัวใจหลักของการฟอกเลือดอย่างหนึ่ง ก็คือการดึงน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายผู้ป่วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การดึงน้ำ ยู เอฟ
ครับ ซึ่งกระบวนการดึงน้ำหรือ ยู เอฟ เนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้ปริมาณเลือดในร่างกายลดลงเร็ว
อืม ค่ะ
ซึ่งพอน้ำลด ปริมาณเลือดลด มันก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะความดันโลหิตต่ำหรือ hypotension ได้ง่าย
ความดันตกนั่นเอง
ใช่ครับ แล้วพอความดันตก ร่างกายก็จะใช้กลไก baroreceptor ที่เราคุยกันมานี่แหละครับ พยายามกระตุ้นให้ความดันมันกลับขึ้นมา การที่เราเข้าใจกลไกนี้ดี มันก็จะช่วยให้พยาบาลเราสามารถประเมิน เฝ้าระวัง แล้วก็เอ่อจัดการกับภาวะความดันโลหิตต่ำระหว่างฟอกไตได้ดีขึ้นแม่นยำขึ้นครับ